บุญมหาบุคลเป็นบุญวาสนาสถาพรปากฟอกขอบุกขอบใจไปยังออกสมญาติโยมญาติพี่น้องอันนี้ก็ตามมาด้วยไม่ออกยังมาเด็กตาไม่ออกแซงขัมด้วยขอบคุ้วเพิ่อนมาหัวโมตนาจันทร์นั่นสี่พันเกียอติตาดูขอกขอบุกขอบใจเขาไม่ออกแซงขัมด<บ>้วยขอบคุบ้ม

スタート และนี่ก็คือเมืองปากเซนะครับแม่นำ้ำโขงของเรานะครับอยู่ในประเทศลาวแขวงจำปาสักขณะนี้ผมอยู่ที่ยอดเขาวัดภูสวัสด์ภูสลาวนะครับนี่คือบรรยากาศบริเวณเมืองปากเซครับ ที่สวยงามมีสะพานข้ามมาครับมีภูเขาที่สวยงามน,นะครับ